สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ MamLada Channel นะคะ ก่อนอื่นสนับสนุนแหม่มลดาด้วยการให้กำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งข้างๆด้วยนะคะ จะได้ทราบว่าคลิปใหม่ๆออกมาเมื่อไหร่ค่ะ วันนี้เป็นวันแรกนะคะของฤดูใบไม้ร่วงนะคะ ของประเทศทางยุโรปแล้วก็สหรัฐอเมริกาค่ะ ยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นวันที่กลางวันและกลางคืนเท่ากันนะคะ ควีนอลิซาเบธที่สองได้มอบสูตรสกอตแพนเค้กนะคะ ให้กับอดีตประธานาธิบดี ดไวท์ ไอเซนฮาวเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า แล้วก็ต่อมาในปี สองพันสิบสาม นะคะ สูตรนี้ก็ได้เผยแพร่สู่สาธารณชนทั่วไปค่ะ แหม่มลดาลองทำตามสูตรนะคะ เป็นครั้งแรกค่ะ ใช้วัตถุดิบเพียงครึ่งหนึ่งของสูตรนะคะ เริ่มจากการตีไข่นะคะ กับน้ำตาล แล้วก็นมครึ่งหนึ่งนะคะ ตีไข่น้ำตาลและนมจนเป็นเนื้อเดียวกันแล้วนะคะ จากนั้นก็เติมแป้งลงไปค่ะ แล้วก็เติมนมส่วนที่เหลือลงไปให้หมดเลยนะคะ ถ้าเห็นว่าแป้งแห้งเกินไปนะคะ ก็เติมนมเพิ่มได้อีกค่ะ ใส่โซดาไบคาร์บอเนตนะคะ กับ cream of tartar ลงไป แล้วตามด้วยเนยค่ะ เตรียมแป้งเสร็จแล้วนะคะ ก็มาดูที่เตานะคะ ก็ตั้งกระทะแล้วก็ใส่เนยลงไป ใส่แป้งช้อนใหญ่ๆเลยนะคะ แบบนี้เรียกว่าสกอตแพนเค้กหรือ drop scone ค่ะ แหม่มลดาลองใช้แม่พิมพ์น่ารักน่ารักนะคะ มาทำ drop scone ด้วย หลังจากที่เราหยอดแป้งลงไปในแม่พิมพ์แล้วนะคะ พอแป้งเริ่มเซ็ตตัวเนี่ย เราอย่าลืมนะคะ อย่าลืมเอาแม่พิมพ์ออกมา สกอตแพนเค้กหรือ drop scone นะคะ รูปร่างแบบนี้นะคะ เป็นแบบตามสูตรต้นฉบับดั้งเดิมค่ะ ส่วนแบบนี้เป็นแบบที่แหม่มลดาทดลองทำขึ้นเอง สิ่งที่ต้องระวังมากๆเลยนะคะ เวลาที่เราวางแม่พิมพ์ลงไปในกระทะเทฟลอนเนี่ย เราอย่าไปเคลื่อนย้ายแม่พิมพ์นะคะ ถ้าหยิบก็ให้หยิบขึ้นมาตรงๆเลย ไม่งั้นจะเป็นรอยขูดขีดทำให้กระทะของเราเสียหายได้ค่ะ วิธีทอดแพนเค้กนะคะ ก็คือ เรารอให้ข้างหนึ่งนะคะ เหลืองสุกแล้วก็ค่อยกลับข้าง นะคะ ต้องใจเย็นๆนิดนึงแล้วก็ใช้ไฟอ่อนค่ะ สูตรสกอตแพนเค้กนะคะ เป็นสูตรที่แป้งค่อนข้างเยอะนะคะ ถ้าหากว่าชอบฟูๆก็อาจจะเพิ่มในส่วนของผงฟูได้ เราสามารถปรับสูตรได้ตามความชอบของเราเลยค่ะ สุกแล้วเหลืองสวยงามมากนะคะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ สกอตแพนเค้กหรือ drop scone เนี่ยนะคะ ก็เสิร์ฟกับแยม น้ำผึ้งนะคะ พอดีแหม่มลดามีแยมเชอร์รี่ที่ทำเองจากต้นเชอร์รี่ที่แหม่มลดาปลูกเองนะคะ ก็ได้โอกาสที่จะนำมาเสิร์ฟพร้อมกับ drop scone ทานอาหารเช้าด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้แหม่มลดาเข้าครัวนะคะทำแพนเค้ก แพนเค้กที่แหม่มลดาทำเช้านี้นะคะ ก็เป็นแพนเค้กสูตรของ ควีนอลิซาเบธที่สองนะคะ พระองค์ก็ได้ให้สูตรนี้กับประธานาธิบดีอเมริกานะคะ แล้วก็เป็นสูตรของสกอตแลนด์ค่ะ นี่ค่ะ แพนเค้กนะคะ สูตรของควีนอลิซาเบธที่สองนะคะ แหม่มลดาจะทานแพนเค้ก สไตล์สกอตแลนด์นี้นะคะ กับ แยมนะคะ อันนี้เป็นแยมเชอร์รี่นะคะ เป็น แยมเชอร์รี่ ที่แหม่มลดาทำจากเชอร์รี่ ต้นเชอร์รี่ที่แหม่มลดาปลูกเองนะคะ ก็นำมาทำแยมนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็อันที่สองก็จะเป็นบลูเบอร์รี่นะคะ อันนี้เป็นแยมที่ซื้อมา แล้วก็มีเนยนะคะ แล้วก็ แพนเค้กก็ทานได้กับน้ำผึ้งด้วยนะคะ ค่ะ เริ่มทานกันเลยนะคะ น่ารักนะคะ สวยงาม แล้วก็ แหม่มลดาจะเริ่มที่ แยมเชอร์รี่นะคะ ทาเนยนิดหน่อย แล้วก็ ตามด้วยแยมเชอรี่ ที่แหม่มลดาทำเองค่ะ แยมที่แหม่มลดาทำเองจะไม่หวานมากนะคะ จะมีความเปรี้ยวนิดๆ เพราะว่าเชอรี่ไทยจะมีรสชาติที่เปรี้ยวนะคะ ก็จะแตกต่างจากเชอรี่ของฝรั่งที่หวานอย่างเดียว เนี่ยค่ะ น่าทานมากนะคะ อืม อร่อยค่ะ ตามด้วยกาแฟนะคะ แล้วก็นี่คือ ผลเชอรี่นะคะ ต้นเชอรี่ที่แหม่มราปลูกไว้นะคะ ปีนี้ออกผลดกมากนะคะ มีให้ทำเชอรี่ได้หลายรอบเลยค่ะ แดงนะคะ ค่ะ แหม่มลดาจะทานต่อให้หมดเลยนะคะ ก็ แยมที่เตรียมมาก็พอดีกับแพนเค้กที่เตรียมมาเหมือนกันค่ะ น้ำผึ้งด้วย แพนเค้กทำไม่ยากนะคะ ลองทำทานกันดูนะคะ แล้วก็ถ้าหากว่าชอบก็ช่วยกรุณากดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งข้างๆนะคะ จะได้ทราบว่าคลิปใหม่ๆของแหม่มลดาออกมาเมื่อไหร่นะคะ แล้วก็เป็นอะไรค่ะ วันนี้แหม่มลดาลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณที่ติดตามชมจนจบคลิปนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ ร่ำรวยเงินทอง แล้วก็มีสุขภาพที่แข็งแรงค่ะ ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ